ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์จาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับโอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือว่าฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของคลิปนี้นะคนจะมาทำการพูดถึงแพ็คนักเตะแพ็คใหม่ที่จะเข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านะทุกคนก็มีเพิ่มเข้ามาหนึ่งแพ็คเลยด้วยกันนะครับแต่ว่าเป็นสองสโมสรอยู่ในแพ็คเดียวกันนะทุกคนก็จะมีใครกันบ้างเรามาทำการ รับชมกันในคลิปนี้เลยเลยกันนะครับรวมไปถึง ลงรายละเอียดค่าพลังคร่าวๆของ นักเตะทั้งหมดที่จะเข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์นี้ด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มรับชมกันเลยนะทุกคนก็นี่เลยนะครับเป็นการผสมผสานระหว่าง เรอัลมาดริดครับทุกคนแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะทุกคนก็คือชื่อแพ็คของ Derby de Madrid นั่นเองนะครับเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรี ดาร์บี้แมตช์ของเรอัลมาดริดและก็แอตเลติโกมาดริดนะครับผมก็มีมาทั้งหมดแปดคนเลยด้วยกันนะทุกคนเป็นทางฝั่งของ ราชาชุดขาวเรอัลมาดริดสี่คนนะทุกคนแล้วก็ทีมตราหมีอีกสี่คนเองนะครับก็มีใครกันบ้างเรามาทำการเริ่มรับชมกันเลยแล้วกันนะครับ ก็มีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับนำทัพโดยติโบกูตัวครับทุกคนวินิซิอุสจูเนียร์นะครับผมดาวิดอาราบาและก็คามาเวนกานะครับสำหรับฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับและในส่วนของแอตเลติโกมาดริดก็มีอองตวนกริสมันครับทุกคนมาโกสโจเรนเต้นะครับอันวาโรโมราตาและก็ปิดท้ายด้วยโมลีนาเองนะครับก็เป็นแปดนักเตะที่จะเข้ามาในส่วนของ แพ็คมาดริดดาร์บี้นั่นเองนะทุกคนก็มีมาทั้งหมดแปดคนตามนี้เลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันกันบ้างนะทุกคนก่อนไปรับชมมันก็ ลองคอมเมนต์มาหน่อยเลยกันนะครับว่าอยากได้ใครกันบ้างนะทุกคนก็สำหรับแพ็คนี้นะครับเปิดได้ทั้งหมดก็คือสามครั้งเลยด้วยกันนะทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับส่วนตัวผมก็ อยากได้ในส่วนของคามาเวนก้ากับตีโบกูตัวทุกคนอีกคนนึงก็ขอเป็นอองตวนกริสมันแล้วกันนะครับเพราะว่าดาบิดอาราบากับวินิซิอุสจูเนียร์ผมมีแล้วนั่นเองนะครับ ก็มาดูในส่วนของค่าพลังเวลตันคร่าวๆจากสื่อต่างประเทศที่ให้ข้อมูลมาแล้วกันนะครับ เริ่มที่ทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับคนแรกเป็นในส่วนของโมลีนาทุกคนมาตำแหน่งแบ็คขวาหรือว่า อาร์ บี นะทุกคนก็เวลหนึ่งอยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ เมื่ออัพจนตันก็คืออยู่ที่เก้าสิบสองและเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณเก้าสิบสี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของโมลีนาตำแหน่งแบ็คขวาหรือว่า อาร์ บี นั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่ สอง เป็นมาโกสโยเรนเต้คนมาตำแหน่งของกองกลางหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ นะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสอง ทุกคนเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับสำหรับมาโกสโยเรนเต้ทุกคนก็มีใครอยากได้กันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ต่อมาคนที่ สามเป็นกองหน้าตัวเป้าอย่างอันวาโรโมราตาทุกคนก็มาตำแหน่งของ ซี เอฟ หรือว่ากองหน้าตัวเป้านั่นเองนะครับก็เลเวลหนึ่งนะทุกคนอยู่ที่ แปดสิบสอง นะครับเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสอง และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบห้า เลยทีเดียวนะครับ ต่อมาคนที่ สี่ เป็นส่วนของอองตวนกริสมันครับทุกคนเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสาม นะครับ เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยทีเดียวนะครับสำหรับอองตวนกริสมันทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำหรือว่า เอส เอส นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ สี่ นักเตะของแอตเลติโกมาดริดนะทุกคน มาดูทางฝั่งของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดกันบ้างนะครับก็เริ่มที่คนแรกครับทุกคนเป็นคามาเวนก้านะทุกคนก็มาตำแหน่งของกองกลางหรือว่า ซี เอ็ม เอฟ นะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสอง ครับทุกคนเมื่อตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับเจ้าหนูกามาเวนก้านะครับ ก็มาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะทุกคน ต่อมาคนที่ สอง เป็นดาบิดอาราบาทุกคนก็มาตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับก็สำหรับดาบิดอาราบาทุกคนก็เล่นได้หลากหลายตำแหน่งอยู่แล้วนะครับเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบสี่ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบแปด เลยนะทุกคนก็ตำแหน่งหลักในภาพนี้นะครับมาตำแหน่งของกองหลังหรือว่าเซนเตอร์แบ็กหรือ ซี บี นั่นเองนะครับและต่อมาคนที่ เจ็ด ในแพ็คนี้ทุกคนเป็นในส่วนของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper อย่างตีโบกูตัวนะทุกคนก็มาตำแหน่งของ goalkeeper หรือ จี เค นะครับสำหรับตีโบกูตัวทุกคนก็เลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด นะครับเลเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก แล้วก็เมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับตีโบกูตัวนะทุกคนก็มีใครอยากได้กันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ปิดท้ายด้วยคนสุดท้ายเป็นในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์ทุกคนหรือว่าวินิซิอุส เจ อาร์ นะครับก็เวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบห้า ทุกคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วก็เมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยทีเดียวนะครับสำหรับ เจ้าหนูวินิซิอุส เจ อาร์ หรือว่าวินิซิอุสจูเนียร์ทุกคนก็มาตำแหน่งของปีกซ้ายหรือว่า แอล ดับเบิลยู เอฟ นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าในส่วนของเรอัลมาดริดนะครับมีตีโบกูตัวทุกคนวินิซิอุสจูเนียร์นะครับดาบิดอาราบาทุกคนคามาเวนกาและทางฝั่งของแอตเลติโกมาดริดหรือว่าทีมตาหมีทุกคนมีอองตวนกริสมันนะครับมาโกสโยเรนเต้ทุกคนอันวาโรโมราตาปิดท้ายด้วยโมลีน่านั่นเองนะครับ ก็สำหรับแพ็คนี้เปิดได้ สาม ครั้งมาเดี๋ยวทุกคนก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คของดาร์บี้เดย์เมืองมาดริดทุกคนหรือว่าการผสมผสานระหว่างราชาชุดขาวเรอัลมาดริดและก็ทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดนั่นเองนะครับ และก็ในส่วนของการแจกฟรีก็คือในส่วนของอีเวนต์ทุกคนที่จะมีการเพิ่มเข้ามาหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับก็คือนี่แหละทุกคนเป็นการแจกฟรี หกหมื่น จี พี นะทุกคนหรือว่าการแจกฟรีในส่วนของ ทัวร์อีเวนต์ในเอทุกคนก็มีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอีเวนต์ด้วยกันนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณที่คนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็มีเพิ่มเข้ามาหนึ่งแพ็คนักเตะทุกคนแล้วก็หนึ่งอีเวนต์การเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณที่คนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับบอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอนรวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่าสิบปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
It forward.